อ๋อเรือมีเรือตรงนู้นดูซิมันอยู่ไหนแล้ว อู้รถถังก็มา โบะ โบะ21โดน โอ้โหโดนยิง โอเค เฮ้ย หนึ่งลูก สองลูกบึ้ม โบ๊ะโอเค โอเค อะไรอะไร อะไรเพื่อนลุกขึ้นเอาช่วยไม่ทัน โบ๊ะ50ตายตาย หูเต็มเลยแดงแดงทั้งแถบ อ้อด้านหลัง ตาย โอเคไปไปไป เข้าเอเลย ตายหนึ่งโอ้โอ้โอ้ตายตายตาย ตายโอ้โหแย่ละ แย่ละถอยด่วนเลย ต้องรีบถอยทีนี้ก็เป้าหมายก็คือ จุด B รถถัง พังยังอุ้ยพังด้วยโอเค งานดีเพื่อนงานดี แย่แล้วจุด B มันเข้ามาเรื่อยๆโอ้โอ้เดมโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
Double kill.
อู้เพื่อนอดทนไว้เพื่อน อย่ามึงตาย โอเครถถังมาช่วยแล้ว อะไรอะไรมาทำไม ตาย เพื่อนเข้ามาเติมหน่อยได้ไหมได้โปรดจะไม่ไหวแล้วเนี่ย ต้องโดนสักที อู้ขอบคุณมีสโมกให้ด้วย thank you หลาย โอ้ยโอ้ โอ้ไม่อู้อู้ โบะ โดนไป15ว้าวสุดยอด อะไรออกไปเลย โอเค โอ้ double kill มาตื่นเร็วตื่นเร็ว กระสุนแล้วก็ยาขอยาขอยา โอ้ด้านขวา อะไร โอ้ย อู้สองคิวเฉย อะไรออกไปเลย โอ้ระเบิด ผมว่านะ มันจำเป็นวะ มันจะเป็นลงเลยปืนใหญ่ โอ้โดนโอ้ ว้าวเดมฆ่ามันเยอะๆเลย เอาหมดแล้ว โอ้อย่าพึ่ง เพื่อน โอเค อะไร โอ้โอ้ ว้าวเกือบไปแล้ว ลาก่อน โบะ ตายซะ สวย โดน สวยโอ้โหดีนะมีเครื่องบินมาช่วย เอ๊ะ นึกว่าเพื่อน <laughs> อยู่ที่หนึ่งว่ะ เอามันตก กล้ามากเก่งมาก กล้ามากเก่งมาก กล้ามากเก่งมากขอบใจโอ้ แย่แล้ว อย่านะไม่เอานะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเกือบ โอเค ห้ามชุบ
Double kill. Triple kill.
ตายหมดยัง เอานอนเนียนเลยนะรถถัง ว้าว เผา ตาย ตาย อุ้ยเพื่อน ระเบิดระเบิด <laughs> ตอนนี้เรามีแต้มที่จะซื้อระเบิดนี่ละแต่ว่าเก็บไว้ก่อน แล้วก็ไดนาไมต์ดิ ไดนาไมต์ ไดนาไมต์ โอ้ไดนาไมต์หมด สายหมอบสายหมอบ อย่าบอกนะว่าอย่านะ ฉันรับความจริงไม่ได้ โอ้มันมีเรือ เดี๋ยวเอาดาไม้ไปเอาดาไม้ไปหลวง เอาดาไม้ไป อู้พังแล้วโอเค ตาย รถถัง เชอร์แมน ฆ่ามัน ฆ่ามันให้ตาย โอ้โห my god ปตอ ปตอ โอเคระเบิด รถถัง15แต้ม เยี่ยมมาก15แต้ม เฮ้ยเฮ้ยจากไหนเนี่ย สวยโอเค รถถังจะไปไหน โอ้ย ตาย ตาย โอเคมันถึงเวลาแล้ว ที่เราต้องใช้เจ้าสิ่งนี้ฉันรอเวลานี้มานานแล้วเรียบร้อย ดูเลย Let's go.